ChatGPT said แน่ใจหรือว่าคุณรู้จักคนที่คุณรักดีพอ เพราะบางครั้งน้ำตาของเขาอาจซ่อนความลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน คืนนี้เมื่อภรรยากลับบ้านเร็วกว่าทุกวัน สิ่งที่เธอเห็นในครัวจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงสะอื้นของผู้ชายคนหนึ่ง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ คุณจะไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไรและโกหกคือสิ่งไหนฝนตกปรอยๆตอนที่ฉันเลี้ยวรถเข้าบ้าน กลิ่นหอมของกับข้าวลอยมาตามลมจากครัว ฉันยิ้มเพราะคิดว่าสามีคงเตรียมมื้อเย็นไว้ให้ บ้านเงียบกว่าปกติมีเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคา ฉันถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าไปช้าๆ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากในครัว หัวใจฉันเต้นแรงร่างกายแข็งค้างอยู่ตรงประตู สามีนั่งอยู่บนพื้นข้างโต๊ะอาหารเสื้อเขาเปียกน้ำตา มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะกุมหน้าไว้ ฉันเรียกชื่อเขาเบาๆแต่เขาไม่ตอบ มีเพียงเสียงหายใจขาดห้วงกับบรรยากาศที่หนักอึ้ง ฉันก้าวเข้าไปใกล้กลิ่นน้ำแกงกับควันจากเตาอบลอยคลุ้ง ไฟในครัวส่องสว่างแต่เย็นชาอย่างประหลาด เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากของเขาสั่นก่อนพูดออกมาเสียงแผ่วเบา คำพูดนั้นทำให้เลือดในร่างฉันหยุดไหล ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งทั้งแสงทั้งเสียง ฉันยืนนิ่งมองเขาโดยไม่อาจขยับตัวได้ ในมือเขามีรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งถูกบีบแน่นจนยับ รูปนั้นคือภาพของเราและใครอีกคนที่ฉันไม่รู้จัก สายตาของเขามีทั้งความเศร้าและความโกรธซ่อนอยู่ เขาพูดอีกครั้งด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะกลืนทุกอย่างรอบตัว หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในความเงียบของห้อง ฉันพยายามจะพูดอะไรสักอย่างแต่ลำคอแห้งผาก ดวงตาของเขายังคงจับจ้องมาที่ฉันไม่กระพริบ รูปถ่ายในมือของเขาหล่นลงบนพื้นอย่างช้าๆ ฉันมองภาพนั้นอีกครั้งใบหน้าของผู้หญิงในรูปยิ้มอ่อนโยน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกคือเธอสวมสร้อยเส้นเดียวกับของฉัน ฉันเอื้อมมือไปแตะสร้อยที่คอมันเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ สามีมองการกระทำนั้นของฉันแล้วหัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาไม่เหมือนเดิม มันแห้งและแตกหัก เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอ เขาถามเสียงแผ่วแต่ชัดเจน ฉันขมวดคิ้วพยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด รูปนี้ถูกถ่ายเมื่อห้าปีก่อนวันเดียวกับที่เธอบอกว่าหายไปทั้งวัน คำพูดนั้นเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดลงกลางอก ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงกระเบื้องเย็นใต้เท้าทำให้ฉันรู้ว่าตัวเองกำลังสั่น ฉันเจอรูปนี้ในลิ้นชักหลังตู้ เขาพูดต่อน้ำเสียงสั่นแต่ยังควบคุมได้ และข้างหลังรูปมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือของเธอ ฉันหายใจติดขัดพูดอะไรไม่ออก เขาหยิบรูปขึ้นมาอีกครั้งพลิกด้านหลังให้ฉันดู บนกระดาษมีเพียงประโยคสั้นๆแต่ชัดเจน ขอโทษนะฉันต้องเลือกเขา ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป ทุกเสียงรอบตัวจางลงเหลือเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา ภาพวันนั้นย้อนกลับมาในหัวอย่างรวดเร็ว เสียงโทรศัพท์ที่ฉันรีบตัดสายเสียงรถที่จอดรอหลังซอย กลิ่นน้ำหอมของใครบางคนที่ฉันพยายามลืม ฉันพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออกมาแม้แต่คำเดียว เขายิ้มเศร้าๆแล้วเอ่ยเสียงเบาเธอจำเขาได้แล้วใช่ไหม ฉันหลุบตาลงน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว มือของเขาสั่นแต่ยังคงมองฉันด้วยสายตาที่ปวดร้าว ฉันรอให้เธอบอกความจริงมานานมากแล้ว เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกอย่างเย็นชา กลิ่นข้าวสุกที่ไม่ติดก้นหม้อเริ่มลอยฟุ้ง ฉันรู้ว่าความเงียบนี้อาจไม่มีวันจบลงง่ายๆ ฝนยังคงตกหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับโลกกำลังร้องให้แทนเรา และในแสงสลัวของครัวไทยเล็กๆแห่งนั้น ฉันเห็นเงาของเขาค่อยๆสั่นก่อนที่เสียงสะอื้นจะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของเขาคนเสียงสะอื้นของเราสองคนปนกันจนแยกไม่ออก น้ำตาไหลอาบแก้มฉันพยายามจะพูดแต่ลมหายใจขาดห้วง กลิ่นควันไหม้จากหม้อบนเตาเริ่มแรงขึ้นจนทำให้ตาแสบ ฉันก้าวไปข้างหน้าอยากดับเตาอยากหนีจากตรงนั้น แต่เขายื่นมือมาจับข้อมือฉันไว้แน่น สัมผัสของเขาเย็นเยียบราวกับคนที่หมดแรงจะมีชีวิตต่อ อย่าหนีอีกเลยเสียงเขาเบาแต่หนักแน่น ฉันแค่อยากได้คำตอบว่าทำไมวันนั้นเธอถึงเลือกเขา ฉันหลับตาแน่นภาพวันเก่ากลับมาชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน วันที่ฉันเหนื่อยท้อและรู้สึกว่าความรักของเราหายไปจากสายลม วันที่มีอีกคนยื่นมือเข้ามาพร้อมคำพูดปลอบโยนที่ฉันโหยหา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทรยศแต่หัวใจอ่อนแอกว่าที่คิด ฉันแค่เหงาฉันพูดออกมาในที่สุดเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ เขาปล่อยมือช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความปวดร้าว เหงาเหรอเขาพึมพำเบาๆก่อนหัวเราะอย่างหมดแรง แล้วฉันล่ะที่รอเธอกลับบ้านทุกวันที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอยิ้ม คำพูดของเขาเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจ ฉันไม่กล้าสบตามองแต่พื้นกระเบื้องที่สะท้อนเงาของเรา เงาของคนสองคนที่ครั้งหนึ่งเคยเดินเคียงกันแต่ตอนนี้ห่างออกไปเรื่อยๆ เสียงฝนยังคงกระหน่ำเหมือนจังหวะหัวใจที่บ้าคลั่ง ไฟในครัวกระพริบแผ่วๆเหมือนจะดับในทุกขณะ ฉันยื่นมือไปหยิบรูปนั้นจากพื้นมือสั่นเทา กระดาษเปียกน้ำตาจนหมึกเริ่มเลอะเลือน ฉันไม่ได้รักเขาแล้วฉันพูดเบาๆแทบจะกระซิบ เขาเงียบไปนานราวกับกำลังชั่งใจระหว่างความเกลียดกับความรัก แต่เธอเคยรักเขาใช่ไหมเสียงเขาเย็นจนฉันขนลุก ฉันตอบไม่ได้เพียงแค่ก้มหน้ายัวอีกแต่เงียบงันยาวนานจนได้ยินเสียงฝนซึมเข้าตามขอบหน้าต่าง เขายืนขึ้นช้าๆดึงผ้ากันเปื้อนออกจากตัว สายตาที่เคยมองด้วยความรักตอนนี้ว่างเปล่า ฉันเหนื่อยแล้วเขาพูดเบาๆก่อนหมุนตัวเดินออกจากครัว ฉันยืนนิ่งเสียงฝีเท้าเขาค่อยๆห่างออกไป กลิ่นอาหารไม่ยังคงอยู่และเสียงประตูบ้านปิดดังสนั่น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนฉันทรุดตัวลงตรงที่เขานั่งเมื่อครู่ มือยังคงถือรูปถ่ายใบนั้นแน่น น้ำตาหยดลงบนกระดาษซึมเข้าไปในรอยหมึกเก่า และในความเงียบของบ้านหลังนั้นเสียงหัวใจฉันดังชัดกว่าเสียงใด มันเต้นอย่างเจ็บปวดเตือนว่าทุกสิ่งที่ฉันทำกำลังย้อนกลับมาทำร้ายฉันเอง แสงจากหน้าต่างเริ่มจางลงฝนยังคงตกไม่หยุด ฉันนั่งมองไปทางประตูที่เขาเพิ่งเดินผ่านออกไป ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกไหม หรือบางทีความเงียบนี้อาจเป็นคำตอบที่ฉันกลัวที่สุดดอไป ฉันยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นเสียงฝนกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวในค่ำคืนนี้ กลิ่นไหม้จากอาหารค่อยๆจางลงเหลือเพียงกลิ่นความเศร้าในอากาศ หยดน้ำจากเส้นผมไหลลงมาบนแก้มผสมกับน้ำตาที่ไม่หยุดไหล แสงไฟในครัวสั่นไหวเหมือนหัวใจที่กำลังจะแตกสลาย ฉันพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่ทุกครั้งที่หายใจฉันกลับได้ยินเสียงเขา เสียงที่เคยอ่อนโยนวันนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันลุกขึ้นยืนช้าๆเดินไปที่โต๊ะอาหารที่เขาเพิ่งนั่งร้องไห้ แก้วน้ำยังวางอยู่ตรงนั้นคราบน้ำตายังติดอยู่บนขอบ ฉันแตะมันเบาๆและรู้สึกเหมือนสัมผัสได้ถึงความเสียใจของเขา ข้างๆแก้วน้ำมีโทรศัพท์ของเขาวางอยู่หน้าจอยังเปิดอยู่ ฉันลังเลแต่สุดท้ายก็หยิบขึ้นมาดู บนหน้าจอมีข้อความที่เขาเพิ่งพิมพ์ไว้แต่ยังไม่ได้ส่ง ฉันพยายามให้อภัยแต่ทุกครั้งที่มองหน้าเธอฉันเห็นภาพวันนั้น ฉันวางโทรศัพท์ลงมือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ โลกทั้งใบเหมือนแคบลงจนหายใจไม่ออก ฉันหันไปมองทางหน้าต่างเห็นเงาของเขาเดินผ่านสวนหน้าบ้านไป เขาไม่หันกลับมามองเลยแม้แต่น้อย ฉันวิ่งตามออกไปทันทีเท้าเปล่าสัมผัสพื้นเย็นเฉียบของระเบียง ฝนยังตกหนักร่างของฉันเปียกไปทั้งตัว กลับมาก่อน ฉันตะโกนเสียงสั่นแต่เสียงฝนกลบหมด เขาหยุดเดินแต่ไม่หันกลับมา ร่างสูงของเขายืนนิ่งอยู่กลางสายฝน ฉันวิ่งเข้าไปใกล้พยายามจะคว้าแขนเขาไว้ แต่ก่อนที่มือฉันจะถึงเขากลับพูดขึ้นโดยไม่หันมา เธอรู้ไหมว่าฉันต้องเจ็บแค่ไหนถึงได้ร้องไห้ในครัวคนนั้น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจที่สะสมมานาน ทุกมื้ออาหารที่เธอไม่กลับบ้านฉันยังทำกับข้าวไว้รอเสมอ แต่สุดท้ายฉันกินมันคนเดียวตลอด ฉันยืนนิ่งน้ำฝนไหลอาบหน้าแต่ไม่มีแรงจะเช็ด เขาหันมาช้าๆดวงตาแดงจากการร้องไห้ ฉันอยากให้อภัยเธอ เขาพูดเสียงเบา แต่ทุกครั้งที่หลับตาฉันเห็นเธออยู่ในอ้อมแขนของคนอื่น หัวใจฉันร่วงวูบมือเย็นจนชา ฉันอยากจะอธิบายอยากจะขอโทษอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่คำพูดทุกคำที่คิดไว้กลับหายไปหมด มีเพียงเสียงสะอื้นที่ดังแผ่วๆจากในลำคอ เขามองหน้าฉันนิ่งๆก่อนจะถอดแหวนจากนิ้วออกมาช้าๆฉันไม่รู้ว่าความรักของเราตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คืนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องปล่อยมันไป เขาวางแหวนไว้ในมือฉันแล้วหมุนตัวเดินออกไปท่ามกลางสายฝน ฉันยืนอยู่ตรงนั้นมองแผ่นหลังของเขาไกลออกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายร่างเขาก็เลือนหายไปในความมืด มือของฉันยังคงกำแหวนแน่นจนเจ็บ น้ำตาไหลไม่หยุดแต่ไม่มีเสียงร้องอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่ก้องสะท้อนในใจ ฉันกลับเข้าบ้านเดินผ่านครัวที่ยังมีจานค้างอยู่บนโต๊ะ แสงไฟส่องผ่านหน้าต่างเห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจก ใบหน้าที่ไม่เหลือเค้าความสุขอีกต่อไป ฉันทรุดตัวลงบนเก้าอี้มองแหวนในมืออย่างคนหลงทางในห้องครัวที่เคยอบอุ่นตอนนี้มีเพียงความเย็นเยียบและความเงียบ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไป แต่สำหรับฉันเวลาเหมือนหยุดอยู่ตรงที่เขาหันหลังเดินจากไป และฉันรู้ว่าฉันคือคนที่ทำให้ทุกอย่างพังเองทั้งหมดเสียงฝนยังคงตกไม่หยุดราวกับไม่มีวันสิ้นสุด ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นมองแหวนในมือจนภาพเริ่มพร่า แสงจากหลอดไฟสะท้อนวงแหวนสีเงินที่เขาทิ้งไว้ให้ มันเย็นชาเหมือนโลหะแต่กลับแผดเผาใจฉันราวกับไฟ ในหัวมีแต่ภาพของเขาเสียงหัวเราะเก่าๆที่เคยก้องอยู่ในบ้าน ภาพวันที่เราทำอาหารด้วยกันวันที่เขาเช็ดเหงื่อให้ฉันอย่างอ่อนโยน ทุกอย่างเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานแต่ตอนนี้มันกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันหวนกลับ ฉันเดินไปที่หน้าต่างเห็นสายฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด เสียงฟ้าร้องทำให้หัวใจสะดุ้งทุกครั้ง ฉันมองถนนที่เต็มไปด้วยน้ำแต่ไม่เห็นเงาของเขาอีกแล้ว เพียงแต่เห็นรองเท้าคู่หนึ่งของเขาที่วางอยู่ตรงบันไดบ้าน ฉันค่อยๆก้มลงหยิบมันขึ้นมา รองเท้าเปียกฝนกลิ่นดินผสมกับกลิ่นสบู่ของเขายังติดอยู่ แค่กลิ่นนั้นก็ทำให้ฉันน้ำตาไหลอีกครั้ง ทุกอย่างในบ้านยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีเขา เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกในจังหวะที่สม่ำเสมอ แต่ในใจฉันทุกจังหวะของเวลาเหมือนกำลังตัดลมหายใจของตัวเอง ฉันเดินไปที่โต๊ะอาหารอีกครั้งจ้องมองจานที่เขาเคยเตรียมไว้ อาหารเย็นที่ตอนนี้เย็นเฉียบจนไม่มีชีวิต ฉันค่อยๆนั่งลงตรงเก้าอี้ที่เขาเคยนั่ง และรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แผ่ซ่านเข้ามาในทุกอณูของร่างกาย บนโต๊ะยังมีผ้าขนหนูผืนเล็กที่เขาใช้เช็ดมือก่อนร้องไห้ ฉันหยิบมันขึ้นมากอดไว้แน่นราวกับกอดเขาครั้งสุดท้าย เสียงลมหายใจตัวเองเบาและสั่นระรัว กลิ่นสบู่จากผ้าขนหนูนั้นทำให้ภาพคืนที่เรายังรักกันชัดเจนขึ้นอีกครั้ง คืนที่เขายิ้มให้ฉันก่อนนอน คืนที่เราพูดถึงอนาคตของเราใต้ผ้าห่มเดียวกัน ฉันเผลอพูดออกมาเบาๆ ขอโทษ คำคำนั้นลอยอยู่ในอากาศเหมือนเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ฉันพูดอีกครั้งแต่เสียงเริ่มแตก ขอโทษนะ น้ำตาไหลลงบนผ้าขนหนูจนเปียกชุ่ม ฉันอยากย้อนเวลาอยากกลับไปในวันที่ทุกอย่างยังไม่พังอยากกอดเขาไว้แน่นและบอกว่าเขาสำคัญแค่ไหน แต่เวลานั้นไม่มีอีกแล้ว โทรศัพท์ของฉันสั่นขึ้นมาเสียงแจ้งเตือนดังเบาๆฉันคว้ามันมาดูด้วยความหวังว่าจะเป็นข้อความจากเขา แต่ไม่ใช่เป็นเพียงข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีฉัน จำนวนเงินไม่มากแต่ข้อความแนบใต้ชื่อเขาทำให้มือฉันสั่น เธอยังต้องอยู่ต่อดูแลตัวเองด้วย ฉันอ่านประโยคนั้นซ้ำไปซ้ำมา หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก มันไม่ใช่คำอำลาแต่เป็นคำบอกลาที่อ่อนโยนที่สุดในโลก ฉันนั่งเงียบอยู่นานจนฝนเริ่มซา เสียงหยดน้ำจากชายคาเริ่มเบาลงเหลือเพียงความเงียบที่หนาวเหน็บ ในครัวมีเพียงฉันกับแสงไฟที่ส่องอ่อนๆเหนือศีรษะ ทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยร่องรอยของเขา รอยแก้วกาแฟที่เขาวางไว้ทุกเช้าหนังสือที่เปิดค้างอยู่บนโต๊ะ กลิ่นสบู่ในห้องน้ำที่ยังไม่จาง ฉันเดินไปทั่วบ้านทีละห้องเหมือนกำลังมองหาวิญญาณของเขา แต่สิ่งที่พบกลับเป็นเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง มันเต้นช้าๆหนักๆและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ฉันกลับมาที่ครัวอีกครั้งหยุดอยู่ตรงประตูที่เขาเคยนั่งร้องไห้ ทุกอย่างเริ่มจากที่นี่และอาจจบลงที่นี่ ฉันนั่งลงบนพื้นเย็นเยียบมองไปยังเก้าอี้ว่างเปล่า และพูดออกมาอีกครั้งเสียงสั่นแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ถ้าเธอยังอยู่ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว คำพูดนั้นลอยหายไปในอากาศเหมือนความหวังที่ไม่มีที่ไป ฝนหยุดตกแล้วแต่ภายในใจฉันยังคงมีพายุที่ไม่มีวันจบสิ้น แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างครัว กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงอบอวลในอากาศ ฉันตื่นขึ้นบนพื้นเย็นของครัวที่ตอนนี้เปียกชื้นจากหยดน้ำตาเมื่อคืน ความเงียบในบ้านทำให้ได้ยินเสียงนกร้องจากต้นไม้ข้างนอก ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ในใจฉันรู้ดีว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่อ่างล้างจาน ล้างถ้วยใบเล็กที่เขาเคยใช้ทุกเช้า น้ำเย็นไหลผ่านมือแต่กลับรู้สึกอุ่นจากความทรงจำ บนโต๊ะอาหารยังมีรูปถ่ายใบนั้นวางอยู่ ฉันมองมันอีกครั้งก่อนค่อยๆเก็บใส่กล่องเล็กๆ ไม่ใช่เพื่อหลงลืมแต่เพื่อให้อภัยตัวเอง ฉันเปิดประตูบ้านออกกลิ่นลมเช้าพัดเข้ามาแต่หน้า ท้องฟ้าใสไม่มีเมฆไม่มีฝน ราวกับโลกภายนอกกำลังเริ่มต้นใหม่ รองเท้าของเขายังวางอยู่ตรงเดิมฉันไม่ขยับมัน เพราะมันคือร่องรอยสุดท้ายที่บอกว่าเขาเคยอยู่ตรงนี้ ฉันนั่งลงข้างรองเท้าคู่นั้นสูดลมหายใจลึก เสียงนกเสียงลมเสียงชีวิตค่อยๆกลับเข้ามาในบ้านที่เคยเงียบงัน ฉันพูดเบาๆทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครได้ยิน ขอบคุณที่เคยรักฉัน คำพูดนั้นไม่ใช่การอ้อนวอนแต่คือการยอมรับ ฉันยิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังเอ่ออยู่ในตา เพราะอย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการปล่อยให้คนที่เรารักได้มีความสุขแม้ไม่ใช่กับเรา ฉันมองไปยังท้องฟ้าอีกครั้ง และในแสงแดดอบอุ่นของเช้าวันใหม่ ฉันรู้แล้วว่าถึงเขาจะไม่กลับมา แต่ชีวิตของฉันต้องเดินต่อไป